อย่าสร้างเวรสร้างกรรมอีกเลยนกยูง
ฉันไม่หยุด
พี่ขอเถิดนะ คุณหญิงแม่คุณหญิงป้า เจ้าพันทองน้องพี่ผิดไปแล้ว ยกโทษให้กับพวกเขาด้วยนะนกยูง
นกยูงฉันขอโทษ ฉันจะไม่ทำอีกแล้วฉันขอโทษนกยูง
ขอโทษ
เป็นเพราะมึง
ฉันขอโทษนกยูง
เพราะมึงคนเดียว ที่ทำให้กูต้องเป็นแบบนี้ มึงกีดกันความรักของกู ทั้งที่ตอนกูยังมีชีวิตอยู่ มึงทำกับกูไว้ขนาดไหนมึงจำได้ไหม
อโหสิกรรมเธอนกยูง
มันมันมาตัวเป็นๆ
คุณป้าอโหสิกรรมเลยไป
นกยูง ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราจำกันได้ ว่าเราเคยรักกัน พี่ขอโทษนก
มึงจำกูนะ กูจะบอกให้พวกมึงรับรู้เอาไว้ วันนี้ กูจะเอาชีวิตทุกคน จะขอเอาคืน กับสิ่งที่พวกมึงทำกับกูไว้ มึงจะต้องชดใช้ จะต้องเจ็บกับกูเป็นร้อยเท่าพันเท่า กูจะฆ่ามึง
หยุดเถิดโยมแม่
โยม
กัมมุนา วัตตีโลโก
เอาไปบวชตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม
กูส่งไปบวชเอง
ไม่มีใครหลุดพ้น จากกรรมที่ตัวเองทำไว้ได้ ไม่ว่าจะไกลสักแค่หนีไปไกลสักแค่ไหน ช้าหรือเร็ว อำนาจของกรรม มันก็จะตามติดบุคคลคนนั้น เจ้ากรรมนายเวร ดังเช่นตอนนี้ ที่โยมแม่กำลังเป็นอยู่ อัดเนนขอบิณฑบาต ชีวิตของบุคคลทั้งหลายเหล่านี้ จะได้หรือเปล่า โยมแม่
บุญทิพย์ ลูกไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ลูกไม่ต้องมายุ่ง แม่จะฆ่ามัน
โทษใครผิด ผู้นั้นเห็น เป็นภูเขา โทษเรา ไม่มีใครเห็น เท่าเส้นผม โยมแม่ จะยังไง ชะตากรรม และวิบากกรรมชีวิต ของบุคคลพวกนี้ อีกไม่นาน มันก็จะถึงคราวที่จะต้องชดใช้ ไม่ว่าช้าหรือเร็ว ทุกคนก็จะต้องตายด้วยกันทั้งนั้น โยมแม่หมดบุญแล้ว ข้าขอให้โยมแม่ ไปสู่สุขภพภูมิที่ดี ไปสู่สุคติเถิดโยมแม่
นกยูง
คำพูดของสามเณร ทำให้ไฟแค้น ดวงวิญญาณของนกยุงต้องสงบลง
พี่ขอโทษนกยูง พี่ผิดไปแล้ว
พ่อเนรของแม่
โยมแม่ ไม่ว่าชาตินี้ เราทั้งสอง คงทำบุญร่วมกันมาน้อยนะ ขอเกิดชาติใหม่ ขอให้โยมแม่กับสามเณร เกิดมาเป็นแม่ลูกกันทุกๆชาติไป ขอเพียงชาตินี้ โยมแม่จงหยุดจองเวรจองกรรม กับบุคคลทั้งหลายเหล่านี้เถิด ถือว่าสามเณรขอบิณฑบาตก็แล้วกัน
พ่อเนรของแม่ ชาตินี้แม่บุญน้อยนะ ครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ แม่ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ดูแลลูก แต่ชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีก พี่หมื่นฤทธิ์ คุณหญิงแม่ พ่อพันทอง ป้าพา
ไปสู่สุคตินะลูกพ่อ ไปเถิด
ชาตินี้นกยุงบุญน้อยนะ ขอให้บาปกรรมที่นกยุงได้สร้างเอาไว้ ให้สิ้นสุดกันในชาตินี้ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้กลับไปอยู่ร่วมครอบครัวกันอีกครั้งนะเจ้าค่ะ นกยุงขออโหสิกรรมให้กับทุกคนเจ้าค่ะ คุณแม่คุณแม่
เมื่อสามเณร